สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการสอนให้ลูกหมูนะคะ สามารถกินอาหารเม็ดได้นะคะ หลังจากที่เขาหย่านมแล้วเนาะหมูระยะที่หย่านมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 28-30 วันพอหมูที่หย่านมแล้วเราก็จะเริ่มให้เขากินอาหารเนาะแต่ว่าเขาจะไม่กินนะคะเขายังกินไม่เป็นเราก็จะ เอานมนะคะ เทใส่รางให้เขาก่อนนะนมนี้สามารถใช้นมวัวแดงได้นะคะ หรือว่าจะเป็นนมนี้ก็ได้นะคะ นมโรงเรียนนะ พอดีว่าช่วงนี้หลานปิดเทอมนะคะ ก็เลยได้ใช้นมโรงเรียน อันดับแรกนะคะ เทนมลงไปในรางก่อน เห็นไหมเขาจะกินนม พอเขากินนมปุ๊บเราก็จะโรยอาหารลงไปนะคะ เนี่ย โรยลงไปนะคะ เดี๋ยวอาหารเนี่ยมันก็จะเปื่อย หมูก็จะกินได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่แข็งละ มันจะโดนน้ำนมแล้วมันก็จะเปื่อยแล้วนะคะ ที่มันด่างๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าหมูคอกนี้ดื้อมากๆเลยดูเขาจะมีแผลนะคะ หมูนักรบนะคะ ทุกคน เนี่ย ก็เลยกลายเป็นหมูด่างนะคะ นี่นะคะ นมที่ใช้ก็คือนมโรงเรียนนะคะ พอเขาเริ่มกินใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็เติมให้เขาอีกนะ พยายามให้ทีละน้อยๆนะคะ แต่ว่าให้บ่อยๆนะคะ ทุกคน อย่าให้ทีเดียวให้เยอะนะ เพราะว่า เขาจะกินเหลือนะคะ กินเหลือแล้วกินไม่หมดเนี่ย อันนี้น้องเริ่มกินได้แล้วนะคะ ให้น้อยๆนะคะ แต่ว่าให้เขาบ่อยๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับลำไส้นะคะ การปรับลำไส้นี้คือไม่ให้เขากินเยอะนะคะ เราจะให้นมตามปกตินะ ถ้าเขากินเยอะเนี่ยเขาจะ อาเจียนออกมานะ ก็คือให้กินแต่พอดีนะคะ แล้วก็ อีกสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็มาให้อีกนะคะ กินประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลดีๆอยากแนะนำนะคะ สามารถแนะนำบีได้นะ เพราะว่าบีเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรเหมือนกันนะคะ บีเองก็เป็นเกษตรกรมือใหม่เหมือนกันนะ เราสามารถแชร์ความรู้กันได้นะคะ ที่เราอยากจะแนะนำนะคะก็คืออาหารของหมูเลียรางนะคะ ก็จะเป็น เราใช้ของไฮโกรนะคะ สูตร 551 นะ เป็นอาหารหมูอ่อนนะคะ อาหารหมูอ่อนเนี่ยคือระยะตั้งแต่ เลียรางนะคะ ก็คือหลังจากที่เขาหย่านมแล้วเริ่มกินอาหารนะ เราก็จะให้เขากินสูตรนี้นะคะ ให้เขาปรับลำไส้นะคะ ปรับลำไส้ก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสูตรต่อไป คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย